ว้าวน้องหมีสุดน่ารัก
นี่จ้าพี่ให้ เอ๊ะอะไรนะ ได้ยินไม่ชัด อ๋อน้องหมีสุดน่ารักพ่อแม่งเลยไปเอามันเกินมาให้กู กูกูมาไงวะเนี่ย
พี่ว่าบานหาใครอะ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอะ
ให้ป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่าน
สายป่าน อยู่ไหน
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้
สายป่านไปทำอะไรนะไปฉี่เปล่า
ไม่รู้สายป่านจะหลงป่า
สายป่าน
กังวลใจกลัวสายป่านหลงป่า